เมื่อช่วงที่แล้วได้เห็นทางฝั่งของก้าวไกลคุณทิมพิธาเนี่ยได้มีการแถลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะและประกาศพร้อมจับมือตั้งรัฐบาลกับทางเพื่อไทยมาดูฝั่งเพื่อไทยว่ายังไงเช้าวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินเองเข้าไปที่ที่ทำการพรรคแล้วนะคะ
ครับ ครับ
และให้สัมภาษณ์แสดงความยินดีกับทางก้าวไกลด้วยนะคะที่ได้ฉันทามติจากประชาชนแล้วก็วอนนะคะว่าขอให้สวเนี่ยเคารพเสียงข้างมากของพี่น้องประชาชนด้วยแต่สุดท้ายจะไปจับมือกับก้าวไกลจริงๆหรือไม่นั้นก็ขอให้กรรมการบริหารพรรคนั้นร่วมกันตัดสินนะคะ
ครับ
ดูบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยกันค่ะคุณเศรษฐาบอกว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าคะแนนเสียงของฝั่งประชาธิปไตยเป็นผู้ชนะประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลงเป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะส่วนการจับมือกับก้าวไกลตั้งรัฐบาลขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรคเป็นหลักซึ่งถ้าหากมองตัวเลขของก้าวไกลและเพื่อไทยตอนนี้รวมกันยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงก็คือพูดง่ายๆว่ายังต้องให้สวมาร่วมโหวตนายกอยู่นะคะ
อืม ใช่ครับ
จำเป็นต้องมีพรรคการเมืองที่สามมามีส่วนร่วมหรือไม่แต่ว่าคุณเศรษฐาบอกว่าทีนี้จะมีตรงนี้หรือไม่นั้นเนี่ยถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรวมกันแล้วเกินกึ่งหนึ่งของห้าร้อยเสียงจะถือเป็นฉันทามติของประชาชนก็วิงวอนให้สวโหวตเลือกนายกตามความต้องการของประชาชนด้วยนะคะฟังเสียงคุณเศรษฐาค่ะ
ฝ่ายไหนก็ตามทีที่รวมกันได้แล้วเกินกึ่งหนึ่งของห้าร้อยเสียงผมถือว่าเป็นฉันทามติของพี่น้องประชาชน ถ้าผมก็ได้วิงวอนแล้วก็ผมก็ได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าทางสวเองก็ควรที่จะ น่าที่จะ โหวตตาม ความต้องการหรือเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชน
ในขณะที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับก็เดินทางมาที่ทำการของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมกับแกนนำแล้วก็กรรมการบริหารพรรคนะครับยอมรับตอนนี้ยังไม่ทราบเนื้อหาสาระใน
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ที่พรรคก้าวไกลเนี่ยคุณทิมพิธาเขาพูดเอาไว้ไงว่าการจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคอะไรก็แล้วแต่จะทำเป็น เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาร่างเป็นสัญญาขึ้นมาแล้วก็จะเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้เห็น
ค่ะ อืม
พร้อมๆกันไปเลยคือก่อนหน้านี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนสัญญาลมปากพูดคุยกันตกลงกันในห้องประชุมแต่ว่าถ้าจะจับมือกับพรรคไหนก็ตามก้าวไกลบอกจะร่างเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม โอ ยู แล้วก็เปิดเผยให้ดูเลย
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูในเรื่องของการเจรจาการพูดคุยกันในการร่วมงานนะคะแต่ถามว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไม่เกินกรอบของระยะเวลาไป
ครับ อืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้